ทีนี้เราขยับเข็มนาฬิกามาในช่วงวิกฤตการณ์ที่ตึงเครียดที่สุด คือช่วงปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2554 ซึ่งเกิดกรณีพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหาร ในทางรัฐศาสตร์ เราเรียกยุทธวิธีที่ฮุนเซนใช้ในตอนนั้นว่าทฤษฎีสงครามเบี่ยงเบนความสนใจ หรือ Diversionary War ฮุนเซนกำลังเผชิญกับแรงกดดันภายในประเทศ จึงเลือกที่จะปลุกกระแสชาตินิยมด้วยการสร้างศัตรูภายนอกขึ้นมา ซึ่งเป้าหมายที่ง่ายและได้ผลที่สุดในตอนนั้นก็คือประเทศไทย ฮุนเซนสั่งการผ่านสื่อและเวทีปราศรัยด้วยถ้อยคำที่ดุดัน สั่งเสริมกำลังทหารเข้าสู่พื้นที่พิพาท และพยายามยกระดับให้เป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาค แต่ตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่ลึกจนเกือบจะประสานไม่ติด เพราะในขณะที่ฮุนเซนกำลังเล่นเกมการเมืองเพื่อคะแนนเสียงกองทัพกัมพูชา ภายใต้การนำของเตียบัญ กลับตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพื่อนๆต้องทราบข้อมูลเชิงลึกตรงนี้ครับ ว่ากองทัพกัมพูชาในยุคนั้น แม้จะมีจำนวนพลมาก แต่ระบบส่งกำลังบำรุง หรือ Logistics ยังต้องพึ่งพาไทยสูงมาก ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงเสบียงอาหาร หรือแม้กระทั่งไฟฟ้าในค่ายทหารตามตะเข็บชายแดน ก็ยังซื้อจากฝั่งไทย แหล่งข่าวระดับสูงจากวงการความมั่นคงระบุตรงกันว่า เตียบัญพยายามส่งสัญญาณเตือนฮุนเซนหลายครั้งว่าการรบกับไทยแบบแตกหัก คือการฆ่าตัวตายทางยุทธวิธี แต่ฮุนเซนที่กำลังเมามันกับกระแสชาตินิยม กลับมองข้ามคำเตือนเหล่านั้น และพยายามกดดันให้กองทัพเปิดฉากตอบโต้ให้รุนแรงขึ้น จุดแตกหักที่นำมาสู่เรื่องเล่าในวันนี้ เกิดขึ้นในการประชุมคณะรัฐมนตรีความมั่นคงนัดพิเศษ บรรยากาศในห้องประชุมวันนั้นเต็มไปด้วยความอึดอัด ฮุนเซนได้ตำหนิฝ่ายความมั่นคงว่ามีท่าทีอ่อนข้อต่อไทยมากเกินไป และสั่งการให้มีการระดมยิงอาวุธหนักใส่เป้าหมายทางทหารของไทย เพื่อแสดงแสนยานุภาพ วินาทีนั่นเองครับ ที่ความอดทนของเตียบัญขาดผึง พยานในเหตุการณ์เล่าว่า เตียบัญซึ่งปกติเป็นคนนิ่งสุขุมลุ่มลึก ได้ตบโต๊ะเสียงดังสนั่นกลางที่ประชุม และพูดสวนฮุนเซนด้วยเสียงอันดังว่า ท่านจะไปโจมตีประเทศไทยทำไม ท่านรู้ไหมว่าถ้ากระสุนนัดแรกถูกยิงออกไปแบบสงครามเต็มรูปแบบ อะไรจะเกิดขึ้น ชาวบ้านเกาะกง ชาวบ้านตามแนวชายแดนจะอดตาย ธุรกิจจะพังพินาศ และทหารของเราจะเอาน้ำมันที่ไหนเติมรถถัง ในเมื่อเรายังต้องซื้อจากเขา ท่านกำลังเอาชีวิตลูกน้องผมไปทิ้งเพื่อเกมการเมืองของท่านเอง